บ มาตรา สามหกสอง ความผิดฐานบุกรุก ผู้ใดเข้าไปในอสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่นเพื่อครอบครองอสังหาริมทรัพย์นั้นทั้งหมดหรือแต่บางส่วน หรือเข้าไปกระทำการใดผู้นั้นมีความผิดฐานบุกรุก ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินจำคุกหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา หนึ่งแปดเก้า ความผิดฐานช่วยผู้อื่นกระทำความผิด ผู้ใดช่วยผู้อื่นซึ่งเป็นผู้กระทำความผิด หรือผู้ต้องหาว่ากระทำความผิดโดยซ่อนเร้นหรือช่วยผู้นั้นประการใดเพื่อไม่ให้ถูกจับกุม ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกินสี่หมื่น สี่หมื่นบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ